สวัสดีครับ มาพบกับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำการ ตั้งค่า ปฏิทินและการสร้างปฏิทินนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ หน้าตาของปฏิทินนะครับ Google Calendar เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาเจอหน้าตาปฏิทินนะครับ เราก็จะมาตั้งค่า นะครับ ให้ไปคลิกที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วเลื่อนไปที่ตั้งค่า ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ ส่วนมากแล้วระบบจะตั้งมาให้แล้วนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนก็ได้ตามใจชอบนะครับ รูปแบบต่างๆ ตรงนี้นะครับ วันที่รูปแบบวันที่รูปแบบเวลานะครับ รูปแบบเวลาเสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่สำคัญสำคัญ นะครับ สัปดาห์นะครับ วันเริ่มต้นสัปดาห์ส่วนมากเราจะเริ่มต้นวันอาทิตย์ ถ้าใครอยากให้เริ่มวันจันทร์วันเสาร์ก็ตามสบายนะครับ การตั้งค่ามุมมองของวันที่เราต้องการให้โชว์ในหน้าปฏิทินนะครับ โชว์ 2 วัน 3 วัน 4 วันนะครับ ตามที่เราเลือกนะครับ หรือ 2 สัปดาห์ก็แล้วแต่นะครับ ผมเลือกเป็น 3 วันก็แล้วกัน ในตรงนี้ กิจกรรมจาก Gmail นะครับ เป็นกิจกรรมที่ ถูกสร้างที่ Gmail นะครับ มันก็จะมาโผล่ที่ปฏิทินของเราได้นะครับถ้าติ๊กตรงนี้ไป เอาละนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ไล่ลงมาตรงนี้การเพิ่มปฏิทินนะครับ เมนูทางด้านซ้ายการเพิ่มปฏิทิน การติดตามปฏิทินอื่นๆนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะไปติดตามปฏิทินของใครก็พิมพ์อีเมลของคนนั้น ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีปฏิทินแล้วก็เขาก็ต้องแชร์เป็นสาธารณะให้เราด้วยนะครับ อย่างเช่นปฏิทินส่วนกลาง ปฏิทินของกลุ่มงานนิเทศของสำนักงานเขตอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะ พิมพ์อีเมล ที่สร้างปฏิทินตรงนั้นลงไปตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นปฏิทินของเขานะครับ มันก็จะมาโผล่ที่หน้าตาปฏิทินของเราเลย นะครับ การสร้างปฏิทินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายการตั้งค่าให้จบก่อนนะครับ ปฏิทินที่น่าสนใจนะครับ เราต้องการให้มีวันหยุดต่างๆนะครับ วันหยุดในภูมิภาคอะไร นะครับ ก็เอามาได้เลยนะครับ เอามา ใส่ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กถูกตรงไหน วันหยุดตรงนั้นมันก็จะไปโผล่ที่ปฏิทินของเรานะครับ จาก URL นะครับ ปฏิทินไหนที่เขาแชร์เป็น URL มาเราก็เอามาวางตรงนี้ได้นะครับ กำหนดให้เป็นปฏิทินที่เข้าถึงแบบสาธารณะนะครับ เอาละเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเห็น นี่ครับปฏิทินของฉันนะครับ ตรงปฏิทินของฉันเนี่ยนะครับก็จะเป็นการตรงนี้นะครับที่เห็นมันเป็นชื่ออยู่แล้ว นะครับ โดยที่ไม่ได้ตั้งเลยก็คือมันจะซิงก์กันกับ Gmail นะครับที่เรา sign in เข้ามานะครับ เราตั้งชื่อไว้ตรงนี้มันก็เป็นชื่อตรงนี้ไว้เลย เราก็จะมาตั้งเพิ่มเติมนะครับ อธิบายเพิ่มเติม แล้วก็เขตเวลาก็ถูกต้องแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น เอามาจากหน่วยงานองค์กรนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่า เปิดเผยต่อหน่วยงานเห็นไหมฮะหรือไม่แล้วก็ให้เปิดเผยเป็นสาธารณะได้เลยทั้งหมดนะครับ ให้เขาดูรายละเอียดได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ต้องให้เขาแก้ไข หรือรับลิงก์ที่แชร์นะครับ คลิกรับลิงก์ที่แชร์นี่ก็จะเป็น URL นะครับ แล้วก็คัดลอกแล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้นะครับ แชร์กับบุคคลอื่นนะครับ การแชร์กับบุคคลอื่น หมายถึงว่าเราก็เพิ่มบุคคลที่จะมาทำงานกับ กิจกรรมของเราทำงานกับปฏิทินของเรานะครับ สมมุติว่าเราพิมพ์เข้าไปแล้วพิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีให้เราเลือกว่า จะให้เขาอยู่ในระดับไหนนะครับเข้าแก้ไขกิจกรรมได้ใช่ไหม อย่างเดียวใช่ไหมหรือให้แก้ไขแล้วก็ให้เขาแชร์ได้ด้วย หรือให้เขาดูได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ได้หมดนะครับ ก็เพิ่มหลายคนได้นะครับ การกำหนดว่าปฏิทินของเรานั้นจะเป็นปฏิทิน จะให้แจ้งเตือนแบบไหนนะครับ แจ้งเตือน ล่วงหน้าก่อน 10 นาทีนะครับ โดยแจ้งเตือนไปที่อีเมลนะ10 นาที แจ้งเตือน ล่วงหน้าเฉยๆนะครับ ไม่ต้องแจ้งเตือนอีเมล แต่ว่า แจ้งอยู่ในปฏิทินอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนมากก็ต้องแจ้งไปที่อีเมลนะครับ เพิ่มการแจ้งเตือนได้นะครับ เพิ่มการแจ้งเตือนได้ หรือจะให้แจ้งเตือนแบบตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ส่วนการแจ้งเตือนอื่นๆก็ประมาณนี้นะครับ เราทุกอย่างนะครับแจ้งไปที่อีเมล อย่างเช่น หากมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดไม่อยากให้มี การแจ้งเตือน ในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เอาไม่คลิกไม่มีนะครับตรงนี้จำเป็นมากๆที่จะต้องให้มีนะครับโอเค นี่ก็คือการตั้งค่าปฏิทินนะครับ เราจะย้อนกลับไป เราจะเริ่ม สร้างปฏิทินนะครับ การสร้างปฏิทินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าปฏิทินตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผม ได้อธิบายเรื่องปฏิทินของฉันนะครับ ปฏิทินก็คือเป็นชื่อวุฒินันท์เราจะสร้างปฏิทินเพิ่มครับ ตรงนี้คือเป็นปฏิทินที่ชื่อว่าวุฒินันท์แต่ทีนี้ผมจะมาสร้างปฏิทินเพิ่มนะโดยการที่ ผมจะสร้าง ไปที่ปฏิทินอื่นนะครับ แล้วก็กดสร้างปฏิทิน แล้วก็ตั้งชื่อปฏิทินครับ ตั้งว่าการนิเทศนะครับ การนิเทศเสร็จแล้วก็อธิบายนะครับ เราจะอธิบายความละเอียดแบบไหนก็ตามที่ท่านเข้าใจเลยนะครับ แล้วก็กดสร้างครับ กดสร้างก็จะรอสักครู่หนึ่ง พอกดสร้างเสร็จเรียบร้อยปั๊บ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับ ผมจะสร้างอีกอันนึงก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือสร้างปฏิทินการนิเทศ ต่อไปผมจะสร้างเป็นปฏิทินส่วนตัวแล้วกันนะครับ ส่วนตัว ผมจะสร้างเพื่อให้เห็นความชัดเจนนะครับ เห็นความชัดเจนของปฏิทิน กดสร้างอีกทีหนึ่งครับ จะสังเกตว่าพอสร้างเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมครับ เด้งขึ้นมาตรงนี้ได้เลย ทีนี้นะครับ พอเราสร้าง หัวของปฏิทินได้เสร็จเรียบร้อยนะครับย้อนกลับไปครับ นี่ครับ ปฏิทินที่เราสร้างเห็นไหมครับ จะถูกติ๊กเครื่องหมายถูกไว้นะครับผมเอาตรงนี้ออก นะครับ ตัวที่ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ หมายความว่าเวลาเราสร้างงานสร้างกิจกรรมปุ๊บนะครับ แล้วเราเลือกประเภทของปฏิทินเนี่ย มันก็จะขึ้นตามสีนะครับ ตอนนี้ปฏิทินส่วนตัวเป็นสีเขียว ปฏิทินการนิเทศเป็นสีม่วง ปฏิทินของวุฒินันท์ปฏิทินรวมเลยส่วนกลางเลย มันจะเป็นสีฟ้า เราเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ตามความต้องการเลย ผมทำเป็นสีเหลืองนะ การนิเทศทำเป็นสีเหลืองแล้วกัน นะครับ ต่อไปครับเราจะสร้างกิจกรรม สมมุติว่าวันนี้ ที่ผมทำการอัดคลิปนะครับ วันนี้วันที่ 21 ครับ วันที่ 21 ผมจะนับไป 1 2 3 4 5สร้างปฏิทินล่วงหน้าครับว่าในวันที่ 26 เนี่ย <coughs> ผมจะมีการประชุม ประจำเดือน ประชุมประจำเดือน แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กิจกรรมตรงนี้จะประชุมแบบไหนครับ ทั้งวันไหมนะครับ ดูเราก็จะมากำหนดเวลากำหนดช่วงเวลาวันที่ คือผมเลือกนะครับ คลิกซ้ายที่วันที่ 26 เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นวันที่ 26 ให้ชัดเจนนะครับ วันที่ 26 ใช่ไหมโอเคประชุมวันที่ 26 นะ เวลาล่ะเป็นยังไง วันที่ 26 ถึงวันที่ 26 ใช่ไหม นะครับ ถ้าเกิดว่า คลิกเริ่มวันที่ 26 แล้วก็คลิกตรงนี้วันที่ 27 สังเกตดูนะครับ สังเกตดูครับว่า แถบตรงนี้มันจะ ขึ้นให้ 2 วันเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาวันที่ 26 ถึงวันที่ 26 มันก็จะเป็นวันเดียวแบบนี้นะครับ ตลอดทั้งวันไหม หรือ กำหนดเวลาตอนนี้ผมจะเอาตลอดทั้งวันก่อนนะครับ เอาตลอดทั้งวันก่อน นะครับ แล้วก็ ผู้เข้าร่วมเป็นยังไง คนที่จะเข้าร่วมมีใครบ้าง เราก็ พิมพ์อีเมลเขาเข้าไปเลยนะครับ พิมพ์อีเมลเขาเข้าไปเลย พิมพ์อีเมลเขาเข้าไปว่าเชิญใครเข้าร่วมบ้างนะครับ เชิญใครเข้าร่วมบ้างผมสมมุติเอานะครับเนี่ย แล้วก็ เราต้องการที่จะ ประชุมผ่าน Google Meet ใช่ไหมตัวนี้มันก็จะสามารถสร้างลิงก์ของ Google Meet ได้เลยโดยการกดตรงนี้ครับกดปุ๊บนะมันจะสร้างลิงก์ตรงนี้ได้เลยเราก็ได้ลิงก์ละเรียบร้อยถ้าไม่อยากที่จะส่งอีเมลไปให้เขาเราก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ส่งไลน์ส่งในรูปแบบอื่นๆได้เลยนะครับ Copy ส่งไปให้เขาได้เลยสถานที่ใส่ไหมหรืออะไรยังไงนะครับนี่ครับข้อแตกต่างที่ทำไมผมถึงพาสร้างปฏิทินหลายๆชื่อปฏิทินนะครับดูนะครับพอคลิกตรงนี้ปุ๊บจะสังเกตว่า นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่างานที่เรากำลังจะจัดประชุมเนี่ยเราจะให้ไปอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะครับเรา เลือกไปหมวดหมู่ การนิเทศกันแล้วกันสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกเห็นไหมครับสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกครับ กดบันทึกครับ กดบันทึกเสร็จปุ๊บมันจะถามว่าเราจะส่งอีเมลไปหาคนที่เราเชิญ คนที่เราพิมพ์อีเมลไปเมื่อกี้ไหมนะครับส่งข้อมูลทุกอย่างไปหรือเปล่าเราก็คลิกส่งครับ เชิญเข้าร่วมทั้งหมดใช่ไหมโอเคเชิญเข้าร่วมทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการสร้างปฏิทินเพื่อประชุมโดย การประชุมนี้ประชุมผ่าน Google Meet นะครับ วันก็จะเป็นแบบนี้นี่คือการ สร้างกิจกรรม สร้างงานนะครับสร้างกิจกรรม นะครับต่อไปนะครับจะพาสร้างกิจกรรมหนึ่งที่ เราไม่ได้กำหนดทั้งวันนะครับถ้ากำหนดทั้งวันมันจะเป็นลักษณะนี้ต่อไปจะกำหนดแค่ ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วกันในวันเดียวกันด้วยนะครับในวันเดียวกัน ผมคลิกซ้ายนะครับคลิกซ้ายไปที่ เดิมนี่แหละนะครับแล้วเราก็จะ ตั้งชื่อกิจกรรมอาจจะบอกว่ามี อยู่ดีๆมีคนมาศึกษาดูงานหรือ กิจกรรมที่เราจะทำนะครับ มีคนมาชวนไปทานข้าวแล้วกันรับประทานอาหาร รับประทานอาหาร กับใครล่ะ ก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> สมมุติครับ วันที่26นี่แหละมีรับประทานอาหารกับใครก็ไม่รู้ แล้วก็ ไปเพิ่มเวลาครับทีนี้วันที่26นะเวลาไม่เอาทั้งวันละทีนี้เอาเป็นนะครับเวลาเป็นช่วงเที่ยงนะช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงถึง เที่ยง 45แล้วกันนะครับเราต้องมาประชุมต่อนะมีประชุมทั้งวันอะไรเงี้ยนะครับ ก็กำหนดไว้ประมาณนี้นะครับ สังเกตว่า เมื่อกี้เป็นปฏิทินการนิเทศนะครับตอนนี้ผมจะ คลิกไปที่ นะครับคลิกไปที่ ส่วนตัวแล้วกันนะครับคลิกไปที่ส่วนตัวเพราะว่า มีคนมานัดไปทานข้าวผมก็เลยเลือกคลิกไปที่ส่วนตัว นะครับเป็นกิจกรรมส่วนตัวไปนะครับ กดบันทึกครับ จะสังเกตครับว่านี่ฮะ ปฏิทินที่กำหนดระยะเวลาบางส่วนมันจะไม่เป็นแถบมันจะเป็นจุดแบบนี้นะครับเหมือนเนี่ยฮะ คือจะเป็นสีเดียวกันกับปฏิทินส่วนตัว คือเขาจะบอกสีกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกเอาปฏิทินเป็นของวุฒินันท์เลย มันก็จะเป็นสีฟ้า จุดตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือ การสร้างกิจกรรมในปฏิทินนะครับ โดยกำหนดล่วงหน้านะครับ โดยกำหนดล่วงหน้า ผมลืมไปนะครับ การประชุมตรงนี้นะครับ การประชุมตรงนี้ ถ้าเราต้องการแก้ไขต้องการแก้ไขนะครับ คือเราคลิกไปแล้วนะครับ เราต้องการแก้ไขว่าเราทำผิดนะครับ เราก็มากดแก้ไข นะครับ กดแก้ไขปุ๊บนี่ครับมีตรงนี้ นะฮะแก้ไข มีรูปดินสอกดเข้าไปครับ ในการประชุมนั้น เราอาจจะ มีวาระการประชุมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่เราจะส่งไปให้เขาด้วยส่งไปให้เขา แล้วก็คลิกแก้ไขเสร็จแล้วนะครับเราก็มาแทรกเลยครับมา เพิ่มไฟล์ครับ สมมุติว่าผมมีไฟล์แล้วกันนะครับไฟล์ที่มีอยู่เนี่ยอาจจะไฟล์อยู่ใน Drive ก็ได้นะครับ ไฟล์ที่อยู่บน Drive หรืออัปโหลดไฟล์ขึ้นมาใช่ไหมที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ผมจะขออนุญาตเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นไฟล์ PDF ใช่ไหมหรือไฟล์ Word ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็คลิกตรงนี้เข้าไปและมันก็จะอัปโหลดปื๊ด อัปโหลดวาระการประชุมเข้าไปนะก็จะเป็นแบบนี้ครับ พออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนี่คือการแก้ไขนะครับ คือการแก้ไขเราจะแก้ไขอย่างอื่นอีกไหมเพิ่มคนอีกไหมนะครับเพิ่มผู้คนอีกไหม เราไล่แก้ไขได้หมดเลยนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บันทึกครับ กดบันทึกแล้วก็ส่งใหม่นะครับ ส่งใหม่ไปเรียบร้อย นะครับ มีบางคนอนุญาตให้เข้าถึงอ๋อเรายังไม่ได้แชร์ใช่ไหมแล้วก็อนุญาตตรงนี้ได้เลยนะครับอนุญาตแล้วก็บันทึกกิจกรรม เป็นผู้มีสิทธิ์อ่านอย่างเดียวอย่างนี้นะครับ แค่นี้ก็จะเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราไปดู เดี๋ยวจะไปดูลิงก์ นะครับไปดูตรวจสอบอีเมลคนที่ ได้รับอีเมลของเรานะครับ ไปดู นี่ครับ คนที่เขาได้รับอีเมลของเราเขาก็จะ คำขอเชิญประชุมประจำเดือนนะครับแล้วก็มีแนบมาด้วยนะครับนี่คือลักษณะ ครับ แนบลิงก์ตรงนี้มาด้วย โอเคครับใน คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ